Yo what's up สวัสดีครับอยู่กับช่อง GALAXIA นะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำ reaction เพลง น่าจะเป็นเพลงแห่งปีอีกเพลงหนึ่งนะครับผม ชื่อว่าเพลงว่าพะโล้ป่านะครับผม by GUNNER Network feat Diamond แล้วก็ YOUNGGU นะครับผม น่าจะเป็นเพลงแห่งปีอีกเพลงหนึ่งนะแล้วก็จะมาดูเลยนะครับผมว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงนะ Let's go Let's go
Let's go.
Ayo Boxer.
งานไม่ทำเน้นลำอย่าง
ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นเพลงแห่งปีจริงๆนะครับผมเพลงปั่นแห่งปีนะ
Ayo Boxer.
งานไม่ทำเน้นลำอย่างเดียวบายสจ GUNNER เน็ตเวิร์ดคนเดิม Let's go ไอ้พะโลป่าเพลงกูน่ะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับไอ้พะโลป่าเพลงกูน่ะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับ
ผับทุกผับโอ้
ไอ้พะโลป่าเพลงกูน่ะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับไอ้พะโลป่าเพลงกูน่ะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับไอ้พะโลป่ากูน่ะนั่งละลิทาในงี่เง่ามึงรับรีวิวอาหารไก่ ไอเด็กเล็กสับปะรังเคหวงมีรังแคเอาแบตเตอเลี่ยนไปท้ายไทยเพื่อนในจินตนาการกลัวเป็นกระรอกชื่อโอนชื่ออูชื่ออาร์ต
อาหารไก่เป็นไงวะ
พูลามากับเวฟลูกโซไม่ใช่ฟีโน่แบบออโตเมติกลูกติดไม่ได้ติดเทอร์โบฉันได้เรียนโทกูนะกดสะบัดลูกเด็กเล็กแดงอโปโลอย่ามาฟอร์มเฟียวถ้าเจียวยังไม่พ้นหมอยพูลามากับบูโบตะก้ากูนะคีนจัดไม่ได้ดูดยาบ้าวัยรุ่นทรงลำงานกูไม่ทำกูว่าลำอย่างเดียว
เฮ้ย โอเค โอ้
โลป่าเพลงกูนะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับ
ทุกผับทุกผับทุกผับ
ไอ้พะโลป่าเพลงกูนะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับ
ทุกผับทุกผับทุกผับเออ
ไอ้พะโลป่าเพลงกูนะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับไอ้พะโลป่าเพลงกูนะเปิด
50 Cent
ไอ้มันรอไอ้มันรอ
อยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับ
เพลงกูจะเปิดอยู่ในคลับคลับคลับไล่ให้มึงไปกลับกลับเย็ดเมียมึงอะตับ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 หูดับหูดับหูดับกูมานั่งคอเอียงคอเบี้ยวไรสัตว์กลัวหนักจัดกลัวมามันสเต็ปดับสเต็ปเย็ดแม่สัตว์กลัวพับเก็บอสูร87แล้วก็เป็ดเย็ดไก่พอมองไกลๆทำไมไก่เย็ดเป็ดเย็ดเป็ดเย็ดโดเย็ดโดไอสัตว์กูพ่นมาแบบว่าเอ็กโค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 เย็ดโดเย็ดเย็ดโด
โอ้ เย็ดเค
โลป่าเพลงกูนะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับ
ทุกผับทุกผับทุกผับโอ้
ไอ้พะโลป่าเพลงกูนะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับไอ้พะโลป่าเพลงกูนะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับไอ้พะโลป่าเพลงกูนะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับ
เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ
ไอ้นางเงือกน้อยมีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลังมีทุกชั้นเพลงกูน่ะเปิดอยู่ในผับทุกชั้นเพลงกูน่ะเปิดอยู่ในผับทุกชั้นเพลงกูน่ะเปิดอยู่ในผับเพลงมึงปิดอยู่ในผับ
ทุกผับ
เฮ้ย
กูดูชาตำรวจเลยไม่จับตอนเด็กกูฟังเพลงฮีระเบิดตอนโตมากูทำลำโพงระเบิดลำโพงระเบิดในผับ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 ระเบิดติ๊กตอกโฟแม่งกิ๊กกอกโฟแม่งติ๊งตอกโฟแม่งเงอะงะโฟแม่งงองแงงโฟแม่งปองแปงโฟแม่งกองแกงโฟแม่งผีกองก้อยโฟแม่งโคตรง่อยเฮ้ยโฟแม่งโคตรง่อยเฮ้ย
โอ้โห What the fuck
โลป่ ป่าเพลงกูนะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับไอ้พะโล้ป่าเพลงกูนะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับไอ้พะโล้ป่าเพลงกูนะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับไอ้พะโล้ป่าเพลงกูนะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับไอ้พะโล้ป่าเพลงกูนะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับไอ้พะโล้ป่าเพลงกูนะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับไอ้พะโล้ป่าเพลงกูนะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับไอ้พะโล้ป่าเพลงกูนะเปิดอยู่ในผับทุกผับทุกผับทุกผับ
ขี่กองก้อยมายังไงวะ What the fuck Mr. Woody โอเค ทั้งเพลงนี้ดีอยู่อย่างเดียวตอนท้ายนะ โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับการ reaction เพลงพะโล้ป่านะครับผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับผมคิดว่าครั้งนี้เราควรจะให้คะแนนความฮานะครับผมให้คะแนนความฮาไปสัก9แล้วกันนะว่าก็ยังสู้ อะไรของแจ็คแป๊บโฮนะกลัวเราพี่ของแจ็คแป๊บโฮไม่ได้แล้วแล้วฮาจัดนะครับ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ไปด้วยนะครับผมถ้าใครอยากฟังพะโล้ป่าก็ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมหรือว่าช่องพิมพ์มาเลยว่า GUNNER ครับผม GUNNER Network อะไรเงี้ยพะโล้ป่าอะไรเงี้ยวันนี้ผมไปแล้วนะครับผม go